วันนี้วันที่ 20 นะครับ 20 กรกฎาคม 2567 วันเข้าพรรษานะครับ วันเข้าพรรษาเขาก็จะพากันตักบาตรเข้าพรรษา ผมอยู่ที่นครเวียงจันทน์นะครับ ขวามือนี่คือวัดนาบอน ผมไปอ่านป้ายนะครับ อ่านป้ายแล้วบอกว่าเป็นวัดนาบอนนี่ดราม่ากันอยู่ <laughs> หาว่าผมนี่ไม่รู้เรื่อง เพราะว่าคือมันวัดหนองบอนเขาบอกอย่างนั้น <laughs> ปวดตับอยู่นะครับ ป้ายวัดในนี้นะครับ ก็ คือเดิมนี่คือบริเวณนี้เขาเรียกว่านาบอนนะครับ มันมีแต่นาบอนนั่นแหละครับ ไปไปมามาก็ มีบ้านเรือนผู้คนเยอะแล้วนามันหายไปก็เหลือแต่หนองก็เลยเป็นหนองบอน อันนี้โรงเรียนประถมสมบูรณ์หนองบอนนะครับ อยู่ในวัดนะครับหนองบอนนะครับ บ้านหนองบอนนะครับ นี่วันเข้าพรรษานะ แต่ป้ายนี่เนี่ย นาบอนนะครับ ใครอยากพิสูจน์ก็มาพิสูจน์นะครับ <laughs> ผมก็อ่านตามป้ายนะ <laughs> ผมก็บางทีผมก็งงเหมือนกัน คืองงคือว่าเอ๊ะบ้านหนองบอนทำไมป้ายวัดมันนาบอนทั้งสองฝั่งนะ ก็มาสอบถามเขาก็ นะครับ คือที่ลาวเนี่ยเขาจะเปลี่ยนชื่อบ้านนี่เป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับ จากบ้านโพนงามเป็นบ้านโพนเจริญอะไรอย่างเงี้ยนะ บางทีเราไปหาบ้านโพนงามบอก ไปถึงอ้าวคือบ่มีบ้านโพนงามเขาก็บอกเอาก็บ้านเดียวกันนี่แหละคือโพนเจริญอะไรอย่างเงี้ยประมาณอย่างนั้นนะครับ การเปลี่ยนชื่อบ้านนี่เป็นเรื่องแบบ ปกติธรรมดา ผมยกตัวอย่างก็ได้นะครับ ดงนาโซกนะฮะ ดงนาโซกนะครับ แต่ก่อนมันไม่ใช่ที่มันไม่ได้ชื่อว่านาโซกนะครับ โซกหมานนะฮะ มันคือดงนาโศก ดงนาโศกนะครับ ทีเนี้ย โศกนี่ก็คือ ถ้าคำลาวก็คือมันเป็นโศกอ่ะมันฝนตกลินแล้วมันเป็นโศกมันกัดเซาะนะครับเขาโศก แต่บางทีมันก็ไปตรงกับคำว่าโศกเศร้าอ่ะ เขาก็เลยงั้นก็ ชื่อบ้านไม่เป็นมงคลก็เลยเป็นดงนาโศกมาจนถึงทุกวันนี้แหละครับ <laughs> ปวดตับนะฮะ <laughs> ก็ปวดตับนะครับ แต่ถ้าเป็นประเทศไทยก็จะเปลี่ยนชื่อแบบให้เป็นไทยๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะ หน่วยงานราชการก็จะมาเปลี่ยนชื่อหน่อยอะไรถ้าพูดถึงการเปลี่ยนชื่อนะครับ โอ้เดี๋ยวเราจะไป ดูเขาทำบุญเข้าพรรษานะครับ <laughs> ที่ วัดธาตุหลวงนี่แหละครับ แต่ถ้าเป็นประเทศไทยเนี่ยก็จะเปลี่ยนชื่อแบบ ให้เป็นไทยๆนะครับ เพราะว่าอย่างในภาคอีสานเนี่ยมันชื่อเดิมมันจะเป็นคำลาวไง พออยู่ในการปกครองของประเทศไทยก็ต้องแบบให้มันชื่อไทยๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่น บ้านอีเลิศ <laughs> คำว่าอีเลิศก็คือผักอีเลิศนั่นแหละครับ คนลาวคน เชื้อสายลาวคนภาคอีสานจะรู้ดีว่าคือหมายความว่ายังไงฮะ ก็ไปเปลี่ยนใหม่เป็น บ้านนางเลิศ คนละความหมายเลยครับอีเลิศเป็นผักนะครับส่วนนางเลิศนี่คือคนชื่อเลิศอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าบ้าน สางมิ่งนะครับผมยกตัวอย่างสางมิ่งนะ สางนะก็คือมันหมายบ่อน้ำสร้างแหละสางมิ่งนะครับซึ่งมันอยู่มีเยอะนะฮะ ก็ไปเปลี่ยนใหม่เป็นช้างมิ่งโอ้มึนตึ๊บเลย <laughs> หรืออย่างที่ผมพูดบ่อยๆบ้านสงเปือยนะครับสงสอง สงอสงนะครับในความลาวมันแปลว่าเป็นดงนะฮะดงต้นเปือยนะดงต้นตะแบกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็นป่าเป็นทิวอ่ะอันนั้นคือสงนะฮะ ในความหมายของลาวนะฮะ ก็ หน่วยงานราชการของไทยก็ไม่รู้เรื่องแล้วก็สงคอระฆัง แล้วก็เป็นพระสงฆ์องค์เจ้านะครับ สงเปลือยเลยครับ <laughs> เมืองเกิ้งเลยที่กาฬสินธุ์นะสี่แยก โอ้ ไม่รู้ตอนนี้เปลี่ยนหรือยังผมทำคลิปบ่อยไม่รู้ว่ามี คนรู้หรือยังนะฮะ อ่ะพูดถึงชื่อบ้านนามเมืองก็ที่ลาวกับที่ไทยก็ปวดตับเหมือนกันแหละครับ หรือยกตัวอย่างเช่นอำเภอลับแลก็ได้นะครับลับแลนะฮะ จริงๆมันไม่ได้ชื่ออำเภอลับแลนะครับมันเป็นเมืองลับแรงแรงลับแรงนะครับ ลับแรงนะครับ คือตอนแรกๆอ่ะ แต่ว่าก็ไปเปลี่ยนใหม่เป็นอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ก็ประมาณอย่างนั้นนะนั้นชื่อบ้านนามเมืองก็เหมือนกันเนี่ย <laughs> นาบอนหนองบอน พลงามเป็นพลเจริญอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โคกลาวก็เป็นโคกไทยอ่ะที่เป็นถ้าเป็นที่ภาคกลางนะโคกลาวก็เป็นโคกไทย <laughs> อำเภอโนนลาวนะครับก็เป็นโนนไทย จริงๆนะที่โคราชอ่ะจริงๆนั่นคือโนนลาวนะครับ แต่เปลี่ยนใหม่เป็นโนนไทย เอากันง่ายๆอย่างนี้เลยครับ เด็กรุ่นคนเกิดใหม่ใหญ่รุ่นก็ไม่รู้หรอกครับก็ธรรมดาก็มันก็ไม่ได้มีอะไรหรอกครับ จะใช้ชื่ออะไรก็ชื่อไปนะฮะ โอ้ยามเช้าๆนี่ฝนไม่ตกนะวันนี้นะครับแต่ช่วงนี้พายุเข้านะครับทั้ง ภาคอีสานภาค ทั้งสปป.ลาวนะครับ น้ำโขงนองแล้วนะครับที่แต่ว่าไม่ น้ำโขงนองนะ ที่นครพนมเนี่ยจะเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าน้ำมันรับน้ำจากบริคำไซจาก ไซสมบูรณ์ลงไปนะครับแต่ว่าที่เวียงจันทน์ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะ มันเป็นหนักที่ทาง บริคำไซนะครับ
และตอนนี้ มี สีคำหนึ่งท่อน ราชสีห์สองโตเนาะที่ อยู่ด้านหน้า
เช้าๆนะครับ 7 โมงเช้านะครับ
ราชสีห์
วัดธาตุหลวงวัดพระธาตุหลวงนะฮะ
เนาะเป็นเจ้าหนึ่งโต้
โอ สาวๆเขาจะมาใส่บาตรกันแล้ว
ล้านกีบ เนื่องจากว่า
วันเข้าพรรษานะครับ
ศรัทธาเนาะไม่ใช่สองโตนะ สองโตก็บ่6 ล้านกีบเนาะหนึ่งโต3 ล้านกีบเนาะขอเจริญพร นำพ่อแม่เฮาที่ อยาก
เขาใส่บาตรกันกี่โมงเนี่ย
รักษาจากเป็นเจ้าภาพศรัทธาเนาะถ้ามีค่าที่6โต
ไอ้อ้วนเดินแบกพุงมา
หู ฟัง
มันติดพุงมันก็เลยประเภทแบบ
เนาะอันนี้ก็สู้กับ
มาแบบเดินช้าๆหน่อยขนาดผมเป็นความดันมันยังเดินไวกว่ามันนะ
สู้กับสภาพ
มันติดแบกพุงไง
ของ
<laughs> เบาคำพาทัวร์ เดี๋ยวผมตั้งชื่อใหม่ดีกว่าจากเบาคำ พาเที่ยวเป็นเบาคำขี้คุยแล้วต่อไปเดี๋ยวเป็นแบบเบาคำแบกพุง
เทียน
แบกพุงเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ทางสา ของคณะสังฆ
พระเจ้าชัยเศรษฐาธิราชนะครับออกเสียงเป็นเศรษฐานะครับไม่ใช่ ชัยเชษฐานะครับ
พบ
ก็นี่แหละครับการออกเสียงแบบ ลาว แบบนี้พอไป ออกเสียงแบบไทยกลางนะครับก็ออกเสียงเป็นชัยเชษฐาเนี่ยมันผิดเพี้ยนไปนะครับดังนั้นพระนามของพระองค์มันก็เลยเพี้ยนไปเลยนะครับไม่ถูกต้อง ต้องเป็นไซเศรษฐานะครับเศรษฐานี่หมายความว่าแปลว่าดีงามชัยชนะอันดีงาม ชัยชนะอันประเสริฐนะครับ
เนาะสำหรับผู้
นะฮะเศรษฐาศิราฉายาอะไรเนี่ยแต่ว่าเชษฐานั้นคือพี่ชาย
สีเขียว ลงเพชรเนาะ
นะฮะ
สีหู เรือมันยักษ์เนาะแต่ว่า มีค่าตัวหนึ่งสอง
อย่างในตำนานของ ไม่ใช่ตำนานในบันทึกของทางร้านช้างเนี่ยก็จะเป็น
เนาะยังเหลืออยู่ที่7โต สำหรับ
เจ้าเศษวังโสนะครับ
เอาพ่อแม่ จะเป็นเจ้า
เจ้าเศษวังโสนะฮะ
เนาะจะเป็นเจริญพรได้เนาะสำห ตัวนาครวมกันสีทั้ง
ก่อนที่จะ
เนาะ2,500,000 กีบ
สถาปนาเป็นพระเจ้าไซเศรษฐาธิราชเนี่ยนะครับเป็นเศษวังโสนะครับ
จากที่ นะครับ เจ้าภาพเจ้าศรัทธาเฮา
เจ้าเศษวังโสไม่ใช่เศษวังโสนะครับเศษครับ
อันนี้ทาสีคำตัวนาคเนาะทั้งหมด16 ตัวเนาะเพราะว่าอยู่
คู่บ่าวสาวเขาก็จะมา
ทางเบื้องตะวันออกทางเบื้องตะวันตก
ใส่บาตร
เนาะมี16ตัว
ร่วมขันนะฮะ
มูลค่า 1,500,000 กีบ
ใส่บาตรร่วมกันนะฮะ สาวๆเขาจะแบบแต่งชุดสวยงามเดี๋ยวเราเดินไปดูใกล้ๆนะ
อันนี้ถือว่าญาติโยมเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเนาะ 16 ตัว
ทำทีเป็นถ่าย
1,100,000
พระธาตุนะครับแต่จริงๆเราเป้าหมายเราก็คือถ่ายผู้สาวงาม
พ่อแม่ญาติโยมเนาะไปเห็นแต่อยู่เทิงเนาะอยู่เทิงฝา
ใส่ชุดงามนะ
กั้นกัน
ฮะ
ระหว่าง
สีเขียว
ชั้นลงกับ
มากับผู้บ่าวนะฮะ
ฝาพระปฏิมาเฮาเนาะเอามูลค่า
อง ค์ พระธาตุหลวงนะครับ ผมก็พูดหลายทีนะ
1,500,000 กีบเนาะถือว่าบ่มีเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเนาะเจ้าแม่เจ้าปู่ลงเกียรติเนาะเจริญพร
พระธาตุหลวงนี่จริงๆก็คือพื้นที่เดิมนี่เป็น น่าจะสร้างคร่อมพระธาตุหลวง
ใจบุญใจกุศลเนาะหอมจะเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาอยากจะเป็น
ปราสาทหินนะครับปราสาทหินนะครับ พระธาตุหลวง พระธาตุเชิงชุมเก่านะ
หลวงเนาะจะแม่
พระธาตุ
เจริญพรได้
อิงหัง พระธาตุเชิงชุมนะครับ แล้วก็พระธาตุพนมเก่าผมพูดผิดนะครับล้วนแล้วจะสร้าง
อันนี้ก็ต้องเป็นโมทนาบุญ
ทับปราสาทหินนะครับคร่อมปราสาทหินนะครับ
เนาะนำ เจ้าภาพเจ้าศรัทธาที่เพิ่นได้
เป็นรูปแบบ นี่นะครับ
มา
ในยุคสมัยของพระเจ้าไซเศรษฐาธิราชนะครับ
ส่ง บ่ว่าจะเป็น
ซึ่งแต่ก็แน่นอนนะครับแต่ก่
ลาย เนาะ จะเป็น
อนกี้ก่อนเก่าเนี่ยก็คือ
เสาสีคำ ประตูเนาะ
อยู่ภายใต้การปกครองของจักรวรรดิขแมร์นะครับ
คือ ลายฟอกรูปด้านหลัง
พระนครนะครับ
รูปธรรมเนาะหนึ่งรูป
เวียงจันทน์ภาคอีสานสวรรณเขตบริเวณนี้ก็ส่วนหนึ่งของ
มูลค่า 30 ล้านกีบเนาะลายฟอกเสาใน
พระนครหมดนะครับ
ทางเข้าหนึ่งฝามูลค่า 30ล้านกีบไว้ครบตาราง
วัดธาตุหลวงใต้
แล้วก็ทาสีหูทางเขียนด้านหลังมูลค่า20ล้านกีบลายฟอกฝาจำนวน12ด้าน
ส่วนฝั่งโน้นคือธาตุหลวงเหนือนะครับ อันนี้ธาตุหลวงใต้
เนาะมูลค่าด้านละ10ล้านกีบ แล้วก็ลายฟอกเสาเสงจำนวน8ต้นมูลค่าต้นละ10ล้านกีบแล้วก็ทาสีประตูใหญ่ทางเข้าหนึ่งปองเนาะมูลค่า10ล้านกีบ ทาสีประตูน้อยทางเข้าด้านหน้าด้านหลัง4ปองเนาะมูลค่าปองละ8 ล้านกีบ
โซงนี้ของ พระธาตุหลวงนะครับ สวยงามนะฮะ
เนาะ สำหรับรายละเอียดและก็ลายฟอกเสาติดฝาเนาะจำนวน8ต้นเนาะมีอยู่2ด้านข้าง มูลค่าต้นหนึ่ง5ล้านกีบเนาะ
ภายในวัดนะครับ ภายในบริเวณวัดนะครับ
แล้วก็ทาสีข้างประตูปงเยี่ยม10ปองมูลค่าปองละ5ล้านกีบเนาะสำหรับซุ้มประตู
ใส่บาต
สำหรับสังฆทานพ่อไม่ออกเฮาเอาไปไว้ทางพุทธ
รหยาดน้ำนะครับ ในวันเข้าพรรษานะครับ
เฮา เครื่องสังฆทานเฮานะ
หยาดน้ำ
เอาไปถวายนำพ่อแม่ครูบาอาจารย์เป็นหับอย่างเนาะสำหรับ ผ้าไตรจีวรดอกไม้ธูปเทียนสังฆทานต่างๆ
ให้กับ บรรพบุรุษนะครับ
ก็แม่นเจริญพรเอาไป เพราะว่า ทางเชิงเฮากะที่มีพ่อแม่ตนญาติโยมเฮา มากหน้าหลายตาเนาะได้มากะที่มี ขับฟ้าอ่างกันเนาะเจริญพรเอาไปไว้อยู่ที่ กุฏิหลังใหญ่เนาะแล้วก็ที่ได้ มีการเน่งฝ่ายมาเนาะก็จะได้ เคนเนาะได้ มาเอา ครูบาเฮาจดชื่อให้แน่เนาะ เอาอันนี้ก็ครอบครัวแม่ออกแพงเพชรเนาะบ้าน ฮะ สาธุบุญนำเนาะ เอาครอบครัวแม่ออกแพงเพชรบ้านเวียงเจริญเฮาเนาะได้ถวายปฏิสังขรณ์นะถวาย เอา สาธุบุญนำแม่ออกเอาปอนลงหีบให้เลย ปอนลงหีบ
อันนี้ก็
เอาสาธุสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศสั้นตุมาเตภวันตตรโยสุขีติกาโยโกภวะภิวัง
โอ ศาลานี่คือ งามนะนี่
ธนาสิริสนิจังวุฒปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขังพะลั
ภาพวาด โอ้ เขามาทำบุญเรามาถ่ายคลิปนะ
ง สาธุบุญนำกับความไม่ออกแปลงเพศ
ฮะ บรรยากาศของการ
เนาะบ้านเวียงเจริญเฮาเนาะได้มา
มาทำบุญเข้าพรรษานะครับ
สร้างความนำเอาเศรษฐกิจเนาะบ่ว่าจะเป็นบ้านเมืองเนาะบ่ว่าจะเป็นของครอบครัวเป็นผู้รักษาทรัพย์สมบัติเนาะเป็นผู้ขยาย ทรัพย์สมบัติเนาะนี่แหละคุณพ่อคุณแม่ นับมาแต่ปู่แต่ย่าเนาะผู้ประเพณีเฮาพ่อแม่เฮาได้เฮ็ดได้นำพาลูกหลานเฮาได้สร้างได้สา เนาะทุกสิ่งทุกอย่างเนาะก็เพื่อ อนาคตก็เพื่อได้ เอาภัตตาหารบางข้าวดอกไม้ธูปเทียนเนาะบอกจะเป็นผ้าจะนำฟันสานี่แหละเพิ่นว่าทานโภชนาภาชนะอาหารก็ได้เฮ็ดให้ครอบครัวเฮือนซานก็ได้ครบไปด้วย บ่ว่าจะเป็นผู้กษัตริย์เนาะเงิน ยัวเงินตามลำแสนเนาะ เก้าอี้ชีวิตกายเนาะก็ได้ครบทุกสิ่งทุกอย่างเนาะเพื่อที่ให้แสงสว่างเฮาก็ได้นำเอาดอกไฟเนาะมาถวาย ก็ถือว่าได้ เกณฑ์ ได้รับเอาแสงสว่างที่เฮาได้มาฝากไว้ในพระพุทธศาสนาของพวกเฮาเนาะปัจจุบันลังครั้งก็ดังขึ้นแล้วเวลาเฮาก็ได้ บันทัดหลวงใต้เฮา
คนเริ่มเยอะมากแล้วนะครับ
ไม่ออกคำไพวันผู้ดาวลงเนาะลูกหลานในสุขคำเฮา เพิ่นก็ได้อุปโมทนาจตุปัจจัย100,000 กีบเอานำคณะกรรมการที่เราได้มาร่วมกินร่วมทานร่วมสร้างร่วมสร้างก็ถือว่ามื้อนี้ ฟ้าฝนอากาศเฮาก็ถือว่ามีความชุ่มเย็นก็พอดีพอไปพอมาเนาะก็บ่ได้ฮ้อนอบเอา
ก็
ตู้ซุปเปอร์แตงในตู้นี่นะ
ได้เห็นการ ใส่บาตรของพี่น้องคนลาวนะครับ ในวันเข้าพรรษานะครับ แล้วก็แต่งชุดงามมาใส่บาตร เข้าวัดนะครับ คนจะมาเยอะก็ตอน7 โมงนะครับ7 โมงนี่จะเยอะแล้วนะครับ มาตอน6 โมงครึ่งนี้ยังไม่เยอะนะครับ คนยังน้อยนะครับ บรรดาพ่อออกแม่ออกนะครับ มา ใส่บาตร อันนี้วัดธาตุหลวงใต้นะครับ สาวเพิ่นมา แต่งชุดงามๆมา ใส่บาตรนะครับ แต่งชุดงามๆนะครับ ส่วนโซนนี้ขายของครับ อันนี้คือประตูทางธาตุหลวงใต้นะครับ วัดบ้านธาตุหลวงใต้นะครับ โซนนี้จะเป็นโซนอาหารนะ เดี๋ยว <laughs> มีขายอาหารด้วยนะครับ เดี๋ยวดูหน่อยว่าเขาขายอะไร ราชาหมูปิ่น คนก็ยังทยอยมานะครับ ราชาหมูปิ่น อันนี้คือความศรัทธาในพุทธศาสนาของพี่น้องคนลาวนะครับ และเวลามีการมีงานมีบุญอะไรต่างๆเขาจะแต่งชุดเอชุดงามนะครับ สวยงามนะครับ บนศาลานี่ก็ไม่มีที่ว่างนะครับ ก็ คนเขามาทำบุญนี่ผมนี่ไม่รู้เลยว่าวันนี้เป็นวัน เข้าพรรษานะฮะ โซนนี้โซนกิน รับพรด้วยนะครับ น่ากินจังเลยอ่ะ อันนี้บรรดา พ่อเฒ่าแม่เฒ่าแม่เฒ่าทั้งหลาย เด็กน้อยเด็กเล็กนะครับ ก็มากับพ่อแม่นะครับ
ร่ำรวยตลอดกาลนานเทอญ
นี่ก็ได้เวลากินข้าวปุ้นด้วยนะครับ ฟังเทศน์ด้วยนะครับ <laughs> หิว แม่ไทยบ้านใดแม่ ธาตุหลวงเขาเนี่ย ครับ แม่เพิ่นก็มาทำบุญวันเข้าพรรษานะครับ เดี๋ยวกินข้าวปุ้นก่อนนะ หิว เป็นแต่แซ่บแท้ ก็ได้เวลา เดินทางกลับนะครับ คู่รัก เขาก็จะมาทำบุญ ตักบาตรความบุญใส่บาตรร่วมขันนะครับ คนโสดก็ต้องมาคนเดียวหรือไม่ก็มากับ <laughs> ผู้ชาย <laughs> น้องชาย มันไปไหนแล้วไม่รู้ในอ้วน ทำบุญเสร็จแล้วก็ต้องมา สวยดีครับ <laughs> อันนี้ตากล้องน้อยถ่ายให้พ่อ เป็นภาพที่น่ารักดีนะฮะ คนกำลังทยอยมานะครับ พ่อแม่ลูกนะครับ อ๋อโน่นไอ้อ้วน แบกพุงเดินเนี่ยมัน เมื่อวานนี่ได้จากแต้ง2 เหรียญ
ได้2 เหรียญเมื่อวานนี้
อายได้เท่าไหร่
โอ้ย ได้หลายกันนั่นดอก
<laughs>
บ่แต่งประมาณ100 ดอลลาร์พี่น้องไอ้เอก
ต้องขอบคุณ FC นะครับ ตัดพ้อชีวิตอยู่ว่าจะเลิกเดินทางมาลาวแล้ว ค่าใช้จ่ายเยอะเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ย
ตอบคำนี้บ่ได้สำนักฮอดปานนั้นนะพี่น้องที่ไหนมันสิ สู้เพิ่นบ่เฮาน่ะ คนลาวเราสิช่วยกันแท้บ่เนาะหรือว่าจั่งใด
<laughs> ตัดพ้อชีวิตเลยเนี่ยตัดพ้อชีวิตเลยเนี่ย
โอ้มีแต่ว่าช่วยอ้ายเอกบ่เนาะบ่ช่วยบ่าวคำเลยบ่
ก็เป็นภาพที่สวยงามนะครับ ในวันเข้าพรรษาของ นครเวียงจันทน์นะครับ
มาเนาะบ่าวคำก็บ่ปานใดดอก
โซนธาตุหลวงเหนือก็มีเหมือนกันนะครับ วัดธาตุหลวงเหนือนะครับ คือเหนือกับใต้นะครับ วัดเหนือกับวัดใต้นะครับใกล้ๆกันนะฮะอยู่โซนเดียวกันนี่แหละครับ ก็ จะเรียกเป็นวัดธาตุหลวงนั่นแหละครับ ใครสะดวกวัดไหนก็ไปวัดนั้น แต่ธาตุหลวงใต้นี่น่าจะเยอะกว่านะครับ เพราะว่า มันใกล้ชุมชนเลยใกล้ประตูเข้านะฮะ ประตูวัดอ่ะ คนบ้านธาตุหลวงอะไรเงี้ยก็เข้าทางนั้นอะไรเงี้ยแต่ทางนี้ก็จะเป็นเวียงเจริญนะ ถ้าเข้าทางด้านหลังก็จะสามารถ ทั้งสองวัดนะครับ แต่งชุดสวยงามมาเที่ยวมา ทำบุญนะครับ วันเข้าพรรษานะครับ ธาตุหลวงเหนือนะครับ
นึกว่าไปบนล้อ ขอต่อดีโด